สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้าวลูกตาล channel ค่ะ ยินดีต้อนรับกับ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดของตัวเองด้วยพี่น้องเด้อ วันคล้ายวันเกิดของตัวเองจ้ะ แต่ว่า มื้อนี้เป็น มื้อแรก ของการลงเกี่ยวข้าวค่ะ เมื่อวานนี้เท่างอเรามาแหกไว้แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ เตยกะสิลงไปซอยกับเราจ้ะ ไปค่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาลงไปเกี่ยวข้าวค่ะ ไปพี่น้องจ้ะมื้อนี้ อากาศไคเนี่ย บ่ มีแดดจ้ะ แต่ว่าก็บ่ต้องมีหรอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ไป พอต้องอันเท่าเงาะแล้ว มาเกี่ยวคนเดียวค่ะยายนุ่ยหัวล้านแล้ว เอาลานเด้อพี่น้องเด้ออยู่ บ้าน พอเท่าเงาะเรามาแต่มื้อเช้าพุ่น สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิสองคนเท่านี้แหละพี่น้อง ลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวไปเรื่อยๆแต่เกี่ยวบ่เก่งดอกแต่ว่าหัก ก็พออั่น ซอยกันไปให้มันได้ตื่มกันไปเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ตื่มกันไปซอยกันไป เอาน้ำเย็นอยู่นี่เด้อลุง เอาแต่ แต่ลืมซื้อเครื่องดื่มมาตัวเนี่ย ได้อะได้ลูกพับมาสองลูกมาซอยกันอัน มาสู้กันกินพี่น้อง ด้วย เกี่ยวไปสิล่ะ แล้วเกี่ยวผู้เดียวไหมพี่น้องเบิ่งดูมื้อเช้านี่ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็สิแม่นเตยลงไปซอยแล้ว ลุงเจ้ามีอันนี้ใส่อัน ใส่ดำเกี่ยวให้เตยบ่ อันนี้เตยไปเตยไปซื้อมาใหม่แม่มื้อเช้านี่ เตี่ยอยู่ใส่ล่ะ เอาเกี่ยวเก่ากันพี่น้องจ้า อยู่ใส่ละหึ เราคือวางไว้ทั่วแท้ เดี๋ยวนะหาก่อนจ้ะ แก ปีนี้เขาว่านั่นไปไดเพราะว่าปรับปรับที่น้าไหมพี่น้อง นี่ของพ่อเฒ่าเงาะเราเกี่ยวหนานี่แต่ก็สิเกี่ยวหนานี่เอ้า โอ้เอินไปทางนี้อยู่น้องห่วงเขาบ่ฟาดหนาดอก เตยถนัดใส่ได้พี่น้อง ถนัดใส่กับครัว แต่ว่าแต่วางเขาครัวอยู่พี่น้องแต่ถนัดซ้ายค่ะ ไปค่ะ ไปลุยเกี่ยวข้าวนำกันจ้า พักเที่ยงค่ะพักเที่ยงกันแล้ว พักแล้วค่ะ บัดนี้กะสิลงหน้านะไหม พักก่อนเวลาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากินข้าวเช้าติเลยพักก่อนหมู่ ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วเที่ยงพอดีพี่น้องนี่แหละข้าวเช้ากับเที่ยงพอดีจ้ะ เฮ็ดงานมาเนี่ย ปูน พี่น้องเห็นบ่พุ่น ยายหนุ่ยหัวล้าน ฝ่ายให้กำลังใจค่ะยายนุ้ยหัวล้านอยู่ข้างหลังพี่น้องพูด เท่าเงาะ เกี่ยวสองคนค่ะได้ สองสองหน้า เท่าเงาะแล้วเกี่ยวเลี้ยวจ้ะเกี่ยวเขาเลี้ยว มาพี่น้องผู้ใด อยากใส่ชีวิตวิถีชาวนาของแท้ หยิบมา นาทงนี่เด้อพี่น้องเด้อ ทุ่งนาคำมอสจ้ะพี่น้อง มาตีเอาพร้อมเขานะบ่ได้สีเด้พี่น้อง <laughs> ปีนี้ได้ตีหรือสี จักพี่น้อง ปีก่อนปีก่อนๆพุ่นนั่นพากันตีเอา ปีที่แล้วนี่สี ปีนี้บ่รู้คือกันพี่น้องว่ามันจะเป็นตาสีบ่เพราะว่าเขามันบ่ บ่หนักปานใดค่ะเพราะมันนั่น ไถอั่นปรับหน้าดินใหม่ ฮวงข้าวบ่ใหญ่พี่น้องฮวงข้าวบ่หนักคอปานใด เกี่ยวปีนี้ ข้าวไม่หนักเท่าไหร่ค่ะ ก็เบิ่งก่อนว่าจักสิสีหรือว่าสิตีเอาเนาะพี่น้องเนาะวิถีชาวนาพี่น้องถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ ก็มารอลุ้นกันว่ามือเฮา สี มือเฮาสีมือเฮาตีเฮาสิได้หน่อยได้หลายปานใดเพราะว่า มันปรับหน้าหนาใหม่ จากที่เคยได้หกสิบอ๋อปีที่แล้วเขาได้หกสิบนะ จากจากปีที่แล้วได้หกสิบถุง มันก็ต้องลดลงเพราะว่าข้าว มันบ่เต็มที่ แล้วก็พื้นที่มันก็ลด ลดลงบักหลายหนึ่ง เพราะให้เป็นถนนรอบไปหมด พื้นที่ก็ลดลงแล้วก็ พื้นที่อีกบางส่วนอยู่ด้านหลังเตะ นั่น ด้านหลังนะคะพี่น้องเห็นปะจะเห็นว่าด้านหลัง นะคะนั่นก็จะเป็นป่ายางป่ายางนาเนาะ กับพื้นที่จากที่ปลูกข้าวได้เต็มก็คือลดลงเบิดอีกส่วนหนึ่ง ค่ะแล้วกับบริเวณรอบๆที่ปรับพื้นที่นาทั้งหมดก็ลดลงอีกเพราะว่า ปรับให้รถมันวิ่งผ่านวิ่งเข้าวิ่งออกได้พี่น้องจ๋า แล้วก็นาดินที่เขามันเคยอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้ก็ แร่ธาตุในดินอาจจะลดลดลงนะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ฮวงข้าวบ่ บ่ใหญ่บ่นั่นเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งฮวงข้าวฮวงข้าวบ่ได้ใหญ่เด้พี่น้องเบาๆนึงปีนะ ไปค่ะ เนี่ยพี่น้อง ฮวงข้าวมันบ่ใหญ่จ้ะฮวงข้าวมันเบาๆเอง อันนี้คือข้าวเหนียว อ่ะ ทุกปีนี่ ถ้าหว่านขนาดเนี่ย ความถี่ของการหว่านข้าว ข้าวนี่สิรวงใหญ่เลยพี่น้องรวงข้าวบักใหญ่จนแบบหนักโอดโตดเลยเด้อจ้ะ อันนี้ข้าวบ่หนักเลยเบาพี่น้อง อันนี้ตะเกียว ตะเกียววางไว้แล้วค่ะ เอาเตะวางไว้ อาจจะบ่เป็นแถวเป็นแนวอาจจะบ่สวยงามปานใดนะพี่น้องเพราะว่าข้างซ้าย คนซ้ายแต่ว่าวางขวานะพี่น้อง เท้าเงาะเราเกี่ยวทั้งนั้น ทางนั้นมันยายหนุ่ยหัวลานพูน กับหลานหน่อยแล้วว่ะ สบายค่ากด พูนนะ
ว่านเขาสองรอบมันเลยสิเหลือ ว่านทีฟอง
รอบแรกน้ำท่วมแม่นติ
แม่น
<laughs> ร้านเก่าสองรอบไป
อันเลยว่านทีแบบนี้มันเลยต้นน้อย ยันยันบ่เกิด
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็ ก็ที่ยืนนะแต่มันห่วงไงเนาะเพราะหน้าดินเขาว่า เขาไม่ได้ปรับ แต่ว่าหม่องใดที่อันหน้าดินที่ไม่ได้ปรับอ่ะห่วงไงอยู่พี่น้องหนักโอต้นอยู่แล้ว แต่หม่องใดที่ได้ปรับหน้าดินก็คือห่วงมันบ่ใหญ่จ้ะ แต่คอยลุ้นกันพูละ เมื่อเก็บเกี่ยวพี่น้อง <laughs> เมื่อเอาขึ้นแล้วเขาจะไหนหลายสำไร แต่ก็ยังใครได้กินของใบน้ำมูอยู่หรอกนะพี่น้องเนาะ เห็นว่ากระไรปีเนี่ย <laughs> เอาค่ะจะค่อยพอๆขึ้นไหมพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรพันแพงจ้ะ เอฟ ซี หลายหญิง เอฟ ซี พ่อขมอด เอฟ ซี ศิลปินทั้งท่านทีมงานสาวน้อยเพชรพันแพงค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์พร้อม เอฟ ซี ของช่องต้าวลูกตาลน้ำขอบคุณหลายๆค่ะอยู่ดีสบายร่ำรวยกันท้องสุผู้สุคนจ้าทำให้กินของไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อปีเนี้ย สวัสดีจ้า